บอกว่าจะพาผมไปโรงพัก โรงพักไหนล่ะเนี่ย ผมนึกว่าจะออกมาจากช็อปผมแล้วก็ยูเทิร์นกลับไปฝั่งโน้น แสดงว่าโรงพักแถว อีกด้านหนึ่งของหนองคายสิเนี่ย มันรถชนครับ รถชนกันแล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้น แล้วให้ผมไปตีราคาครับ เดี๋ยวคอยดูก่อน แกจะมายูเทิร์นตรงนี้หรือเปล่า ผมจะไปตีราคาซ่อมครับ แล้วผมนั่งข้างหลังทำไม ที่จริงเขาให้ผมขับนี่แหละ เพราะว่าเขาชนมาใหม่ๆ เขามือสั่นเขาไม่กล้าขับ บอกว่าผมไม่ขับหรอกรถคนอื่น ผมจะขับแต่รถผมเท่านั้น ก็ตัวผมมันก็มือเทวดาเหมือนกันผมบอก <laughs> โอเคนะครับ ดูก่อน สงสัยเป็นโรงพักสีกาย โรงพักสีกายหรือเปล่าด้านเนี้ย ใช่ครับ แกไม่เข้ายูเทิร์นนี้ก็แสดงว่าเป็นโรงพักสีกาย หรือโรงพักอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ข้างหน้า นึกว่าจะเข้าเมืองบ่ได้เข้าซ้ำตัวนะ นี่ไปทางโรงเหล้านะครับ เทพอรุโณทัยนั่นแหละครับโรงเหล้า หนองคาย โรงเหล้าโรงเบียร์หนองคายนะครับ จะไปทางนั้น โอเคมาทางนี้แล้วท่านโปรดติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับ ว่าท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ในจังหวัดหนองคายเป็นอย่างมากเลย ผมจะทำวิดีโอไปจนถึงเตลิดโรงเหล้าไปนิดหนึ่งก็จะเป็นบายพาสนะครับบายพาสที่ถนน รอบเมืองจังหวัดหนองคาย Station 2นะครับ มันจะออกมาโผล่ตรงนี้แล้วเป็นถนนที่ใหญ่มาตรฐานมากที่สุดเลยล่ะครับผม กำลังก่อสร้างทางฝั่งนี้นะครับ ทางฝั่งนี้ ส่วนทางฝั่งทางหนองสองห้องอ่ะคือมันจะมาจากหนองสองห้องคือลัดทุ่งมาเลย นะครับผ่านบึงหนองคายมา สร้างสะพานข้ามบึงหนองคายทั้งบึงนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำวิดีโออ๋อนี่ไงอู่ เครื่องจักรกลหนักอู่จงเจริญโอ้โหเจอแล้วมีคนเล่าให้ผมฟัง อู่เครื่องจักรกลหนักก็เปิดใหม่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปเป็น construction โอ้ผมเจอแล้วผมนึกว่าเขาพูดเล่นกัน ผมถนัดมากครับขอให้ใหญ่มาเถอะผมจะเข้าไปรับเหมาครับ มันทำไม่ไหวหรอกคนนะเก่งเทวดามาจากไหนก็ช่างมันทำได้ทีละคันแค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมจะเข้าไปรับเหมาทำเครื่องจักรกลหนักที่ผมถนัดนะครับ โอเคผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับติดตามผมไปนะครับ ติดตามผมไปเรื่อยๆตรงนี้ก็คือสถานีไฟฟ้าย่อยไฟฟ้าที่ผลิตจากเขื่อนประเทศลาวก็จะถูกส่งมาขายที่เมืองไทยนี่คือสถานีย่อยนะครับ กำลังสร้างนะครับผม กำลังสร้างขึ้นมานั่นล่ะ มีเสียงลมนะครับมีเสียงลมเพราะผมนั่งอยู่ข้างหลัง ตรงนี้ก็คือเทพอรุโณทัยนะครับ เป็นโรงเหล้านะครับผม เป็นโรงเหล้าที่ผลิตเหล้าขาว 40 ดีกรีนั่นแหละ นี่นะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค เทพอรุโณทัยนะครับ ขับรถแบบนี้ไม่น่าจะชน ดูแกลากเกียร์เนี่ย ก็ลากเกียร์ คนแก่ครับ ขับรถแบบนี้ไม่น่าจะชนนะ แกก็รับซื้อขยะของแกไปเรื่อยๆนะครับ รู้จักกันกับผมเนี่ยแหละ ไปชนอีท่าไหน ชนเขาหรือเขาชนก็ยังไม่รู้เลยนะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูไปเห็นเหตุการณ์ก่อน อันนี้คือเทพอรุโณทัยนะครับ โรงเหล้า เอา หันมาทางนี้ดีกว่า หันมาทางนี้นะครับ ผมไม่ได้มองหน้าจอนะครับ ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทำวิดีโอ ผมไม่ได้มองหน้าจอว่าเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็พูดไปตามเรื่องของผมบรรยายไปนะครับ สี่เลนนะครับ อันนี้มันจะไปโพนพิสัยนะฮะ จะไปโพนพิสัย จะไปบึงกาฬนั่นล่ะ ออกจากหนองคายมานะครับ โอเค กำลังจะถึงนะครับ กำลังจะถึง นี่คือสำนักงาน Head Office Head Office ของการสร้างถนนบายพาส เขาสร้างสะพานข้ามนะครับท่าน สร้างสะพานข้ามถนนสี่เลนเนี่ย เป็นการลงทุนที่นับว่าระดับประเทศที่ใหญ่มากๆ ทำโดยสองบริษัทครับ สองบริษัททำมาบรรจบกันตรงกลาง โอเค มีเสียงลมนะครับ ผมจะไม่บรรยายนะครับ ให้ท่านชมภาพเลยนะฮะ ถ้าท่านได้ยินเสียงผมอยู่ นั่นคือสะพานนะครับ สะพานที่สร้างคร่อมถนนเส้นเนี้ย สี่เลนน่ะ คร่อมไปเลยครับ ไปลงอ้อมไปเลยนะครับ ใหญ่มากๆ โครงการที่ใหญ่ยักษ์เลยล่ะครับ โอเคนะครับ ผ่านจุดแบบนี้แล้ว ผมก็จะหยุดวิดีโอนี้เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุที่รถจอดอยู่โรงพักอ่ะ อาจจะเป็นโรงพักสีกาย ผมก็จะทำวิดีโอเพื่อเก็บข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับท่าน